ในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นายเคลเลอร์เกือบเสียชีวิตจากภัยธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัว ขณะที่เขาอยู่นอกบ้านกับครอบครัว เขาสังเกตเห็นเมฆรูปร่มที่ดูเหมือนจะกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาพวกเขา มันทำให้เขาเกิดความรู้สึกไม่ดี เพราะอาจมีพายุทอร์นาโดก่อตัวขึ้นที่นั่น ไม่นานนักเมฆรูปกรวยขนาดใหญ่สามก้อนก็พุ่งเข้ามาหาเขา หลังจากพาครอบครัวของเขาเข้าไปในห้องใต้ดินหลบพายุแล้ว เคลเลอร์ก็ตัดสินใจไปดูอีกครั้ง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาทั้งหวาดกลัวและตกตะลึง พายุทอร์นาโดอยู่เหนือหัวโดยตรง แต่ภายในก้อนเมฆที่หมุนวนนั้น ทุกอย่างกลับนิ่งสนิทอย่างน่าขนลุก ชายผู้นั้นสัมผัสได้ถึงกลิ่นหญ้าที่รุนแรง เขาหายใจลำบาก เขามองขึ้นไปและเห็นช่องเปิดวงกลมอยู่เหนือหัวพอดี ช่องเปิดนั้นกว้างประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เมตร และสูงประมาณ แปดร้อย เมตร เคลเลอร์มองเห็นผนังของเมฆที่หมุนอยู่ได้อย่างชัดเจน มีสายฟ้าฟาดลงมาเป็นระยะระยะ จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งไม่หยุดหย่อน ทำให้ฉากเหมือนในภาพยนตร์สยองขวัญนี้ดูสว่างขึ้น ชายคนนี้ยังมองเห็นพายุ
The man could also see many smaller tornadoes forming and breaking free.
ทอร์นาโดขนาดเล็กจำนวน มากก่อตัว และแตกตัวออกไป เสียงฟ่อที่ดังสนั่นนั้นดังลั่นจนน่าตกใจ และในชั่วพริบตาพายุทอร์นาโดก็พัดผ่านบ้านของเคลเลอร์ และถล่มบ้านของเพื่อนบ้านเขา นายเคลเลอร์ไม่ใช่คนเดียวที่เห็นพายุทอร์นาโดจากภายในและรอดชีวิตมาได้ แต่ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆก็ไม่ได้ปลอดภัยเหมือนเขา ดูเหมือนว่าจะเป็นวันธรรมดา เมื่อคริสทูเวงจากดัลลัสเท็กซัสมาถึงร้านพิซซ่าลิตเติ้ลซีซ่าในปี สองพันสิบเก้า เนื่องจากพิซซ่าหมด เขาจึงตัดสินใจรอ แต่นั่นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ พายุทอร์นาโดที่รุนแรงพัดถล่มห้างสรรพสินค้าที่เขาอยู่ และดึงเขาออกจากอาคาร คริสพยายามหาเสาค้ำยันและคว้าเอาไว้แน่น แต่พลังของกล้ามเนื้อเทียบไม่ได้กับพลังอันน่าสะพรึงกลัวของพายุทอร์นาโด ทูแวงถูกยกขึ้นไปในอากาศ และถูกโยนใส่รถบรรทุกที่จอดอยู่หน้าร้านอาหาร เขาพยายามจับฝากระโปรงรถแต่ไม่มีอะไรให้จับ ในท้ายที่สุดเขาจับขอบล้อหน้าซ้ายได้ และอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งฝันร้ายทั้งหมดหยุดลง พายุทอร์นาโดที่คริสรอดมาได้ มีความเร็วลมต่อเนื่อง สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และกว้างประมาณสนามฟุตบอล สิบสาม สนามที่ฐาน เอริก ซิมมอน เล่าว่าเขาปีนเข้าไปข้างในรถบรรทุกของเขาเพื่อหลบพายุทอร์นาโดในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบเก้า เขามองออกไปนอกกระจกหน้ารถด้านขวา และเห็นเถาวัลย์เติบโตอยู่ตามแนวรั้ว เถาวัลย์กำลังเคลื่อนไหวไปมาในลักษณะแปลกประหลาด ซึ่งทำให้ชายคนนี้สับสน แล้วทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้น ทันใดนั้นทุกสิ่งที่เอริกมองเห็นคือสายลมและความมืดมิด จากนั้นหลังคาบางส่วนก็ปลิวเข้ามาหาเขา และแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยงกลางอากาศ กระจกบังลมด้านหลังของรถบรรทุกแตกกระจาย ทำให้เศษแก้วกระเด็นใส่เขา ต้นไม้ตรงหน้าเขาถูกยกขึ้นไปในอากาศเหมือนกิ่งไม้ และรั้วก็ปลิวมาทับรถบรรทุก ซิมอนรู้สึกได้ว่าท้ายรถถูกยกขึ้น เขาเห็นสายไฟระเบิดต่อหน้าต่อตา แม้ว่าทัศนวิสัยแย่มาก เขาก็ยังเห็นแสงวาบได้ ทุกอย่างกินเวลาราวๆ สี่สิบห้า วินาที แต่สำหรับเขาดูเหมือนเวลาจะผ่านไปนานชั่วนิรันดร์ เมื่อทุกอย่างสงบแล้ว เอริกก็ลงจากรถ แต่เขาแทบจะเดินไม่ได้หลังจากอาการตกใจที่เขาเพิ่งเผชิญ เขาพูดไม่ออก นั่นเป็นประสบการณ์ที่น่าสยดสยอง และกระทบกระเทือนจิตใจที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา ตามคำบอกเล่าของชายผู้นี้ สาเหตุที่แท้จริงที่เขาหวาดกลัวมาก ก็คือเขาไม่ได้รับการฝึกฝน ไม่มีการเตือนล่วงหน้า และป้องกันสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ในเวลาต่อมา เขาพบว่าพายุทอร์นาโดที่เกือบจะฆ่าชีวิตเขาไปนั้น มีความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หกสิบแปดถึงเก้าสิบเอ็ด เมตร พายุทอร์นาโดเป็นกระแสลมที่หมุนวนและสัมผัสพื้นดิน บางครั้งอาจเชื่อมต่อกับฐานของพายุฝนฟ้าคะนอง ความเร็วลมภายในพายุทอร์นาโดอาจสูงถึงหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่น่าแปลกใจเลยที่พายุทอร์นาโดมีศักยภาพในการสร้างความหายนะมหาศาล โดยพัดพาสิ่งของต่างๆ ล้มต้นไม้ ทำลายอาคาร และอื่นๆอีกมากมาย ปัญหาในการหนีจากพายุทอร์นาโดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสังเกตเห็น ไม่ว่าลมจะแรงแค่ไหนก็มองไม่เห็นสัญญาณแรกที่จะบ่งบอกว่าพายุทอร์นาโดกำลังเข้ามาอาจเป็นเสียงดังสนั่นหวั่นไหว คล้ายกับเสียงรถไฟบรรทุกสินค้าที่กำลังเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีเสียงอื่นๆที่บ่งบอกว่าพายุทอร์นาโดกำลังเข้ามา แต่หูของมนุษย์ไม่ได้ยิน เมื่อคุณเห็นกรวยพายุทอร์นาโดแบบคลาสสิก ก็แสดงว่ากรวยนั้นได้พัฒนาเป็นกรวยควบแน่น ซึ่งประกอบด้วยน้ำ ฝุ่นและเศษซาก และพายุทอร์นาโดที่สร้างความเสียหายรุนแรงที่สุด เกิดจากพายุฝนฟ้าคะนองหมุนที่เรียกว่าซูเปอร์เซลล์ โชคดีที่นักอุตุนิยมวิทยาสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ เนื่องจากพายุประเภทนี้มีลักษณะที่ชัดเจนบนเรดาร์ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าความแตกต่างของอุณหภูมิของพายุกำหนดได้ว่าพายุทอร์นาโดจะก่อตัวได้มากน้อยแค่ไหน และยังมีอีกหลายสิ่งที่เราไม่รู้เกี่ยวกับกระบวนการนี้ เช่นคำถามที่ว่าทำไม และพายุทอร์นาโดมักเกิดขึ้นที่ไหน ยังคงไม่มีคำตอบ ความรุนแรงของพายุทอร์นาโดวัดโดยใช้มาตราฟูจิตะขั้นสูง โดยระดับความรุนแรงจะอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงห้า โดยพิจารณาจากความเสียหายที่เกิดจากพายุทอร์นาโดและความเร็วลม โดย อี เอฟ ศูนย์ คือพายุทอร์นาโดที่อ่อนที่สุด และ อี เอฟ ห้า คือพายุทอร์นาโดที่ผมหวังว่าคุณจะไม่ต้องเผชิญกับมัน ระดับความรุนแรงของ อี เอฟ อยู่ที่ความเร็วลม สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยบ้านโครงสร้างแข็งแรงถูกยกขึ้นจากฐานราก และถูกพัดพาเป็นระยะทางไกล จนในที่สุดจะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย รถยนต์บินอยู่กลางอากาศเป็นระยะทางไกลกว่า หนึ่งร้อย เมตร และโครงสร้างเสริมเหล็กได้รับความเสียหายอย่างหนัก แม้ว่าพายุทอร์นาโดจะมีพลังที่น่ากลัวและรุนแรง แต่ทางการรายงานว่าแม้แต่พายุทอร์นาโดที่เลวร้ายที่สุดก็มีอัตราการรอดชีวิตถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ควรระมัดระวังทุกวิถีทางเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในพายุทอร์นาโด อย่าเข้าใกล้ประตูและหน้าต่าง ย้ายไปอยู่ในห้องด้านในถ้าเป็นไปได้ และใช้หมอนผ้าห่มและฟูกนอน เพื่อปกป้องตัวเองจากเศษซากที่ปลิวว่อน ถ้าคุณอยู่ข้างนอกระหว่างเกิดพายุทอร์นาโด ให้คลานเข้าไปในคูน้ำและเก็บแขนขาและป้องกันหัวของคุณ ยังมีสิ่งหมุนวนอีกอย่างที่น่ากลัวไม่แพ้พายุทอร์นาโด แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นในน้ำ น้ำวนจะปรากฏขึ้นเมื่อน้ำที่ไหลเร็ว ชนสิ่งกีดขวางหรือกระแสน้ำอื่น น้ำจะเริ่มหมุนวนเป็นเกลียว ทำให้เกิดกระแสน้ำวนที่ดึงวัตถุ สัตว์ และแม้แต่เรือขนาดเล็กที่อยู่ใกล้ๆลงไปได้ อีกวิธีหนึ่งที่น้ำวนจะเกิดขึ้นได้ ก็คือการปรากฏของหลุมยุบที่เกิดจากถ้ำที่พังทลายลงมา ที่จะทำให้มีน้ำท่วมโครงสร้างที่เป็นโพรง และสร้างน้ำวนที่คล้ายกับสิ่งที่คุณเห็น เมื่อดึงจุกอุดออกจากอ่างที่เต็มไปด้วยน้ำ ในขณะที่น้ำวนบางแห่งมีขนาดเล็กและเกิดขึ้นสั้นๆ บางครั้งน้ำวนก็อาจใหญ่โต และขับเคลื่อนด้วยกระแสน้ำที่ไหลอยู่ตลอดเวลา น้ำวนที่อันตรายที่สุดคือวังน้ำวน ถ้าคุณเข้าไปในน้ำวนแบบนั้น โอกาสที่คุณจะกลับขึ้นมาบนผิวน้ำก็มีน้อยมาก การเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องของน้ำและแรงดึงของน้ำอาจทำให้คุณสับสน และติดอยู่กับที่โดยไม่มีอากาศหายใจ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสจวต ฟูลสโตน เมื่อเขาติดอยู่ในน้ำวน สัญชาตญาณแรกของเขาคือต้องว่ายน้ำออกจากมัน แต่ความคิดนี้กลับไร้ความหวัง ภาพที่ถ่ายโดยกล้องที่ติดไว้กับหมวกน็อกของเขา เผยให้เห็นในภายหลังว่าเขาอยู่ใต้น้ำนานเกือบสามนาทีครึ่ง เขาอาจจะถูกดึงลงไปจนสุดที่พื้นแม่น้ำ ที่นั่นแรงดึงของน้ำวนลดลงเล็กน้อย และในที่สุดก็คลายออก ชายคนนี้โชคดีที่ถูกพบเห็นในสภาพคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ และได้นักพายเรือคายักช่วยดึงขึ้นมาที่ผิวน้ำ ความลึกที่น้ำวนจะพัดพาคุณลงไปได้นั้นแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความแรงและขนาดของน้ำวน น่าเสียดายที่ไม่ใช่ทุกคนที่ติดอยู่ในน้ำวนจะรอดชีวิตและขึ้นมาได้อีกครั้ง การเกิดน้ำวนนั้นแตกต่างกันไป บางครั้งน้ำวนอาจปรากฏขึ้นโดยไม่คาดคิด เราคาดเดาไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และไม่ได้รับคำเตือนใดๆเลย เพราะงั้นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้ปลอดภัยคือการสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งที่อยู่ในน้ำ ถ้าคุณถูกดึงเข้าไปในน้ำวน ให้พยายามอย่าเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกับกระแสน้ำ ให้พยายามมุ่งไปที่ขอบด้านนอกมากกว่าตรงกลางของกระแสน้ำวน ถ้าคุณโชคดี น้ำวนอาจผลักคุณกลับขึ้นมาได้ เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว และถ้าคุณเจอเข้ากับน้ำวนขณะอยู่ในเรือหรือเรือคายัก พยายามหยุดยั้งไม่ให้น้ำท่วมเรือ